สุสายใยอ๋อมแอ๋ม ย้ำสถานะ อยู่ต่อหรือไป รู้กันแล้ว สุสายใยอ๋อมแอ๋ม ย้ำสถานะ อยู่ต่อหรือไป รู้กันแล้ว แฟนคลับเฮลั่น จากกระแสข่าวลือที่ถาโถมในโลกออนไลน์เกี่ยวกับอนาคตของสองนางเอกขวัญใจแฟนเพลงแห่งวงหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่าง สุสายใย และอ๋อมแอ๋ม ล่าสุดความเคลื่อนไหวและการเปิดเผยจากทั้งคู่ได้นำมาซึ่งความกระจ่างที่แฟนคลับและผู้ติดตามต่างรอคอย รายงานข่าวระบุว่าภายหลังจากที่มีการคาดเดาต่างๆ นานาเกี่ยวกับการโบกมือลาวงหรือการต่อสัญญาเพื่อร่วมงานในฤดูกาลต่อไปของสองนางเอกคนสำคัญ สุสายใย และอ๋อมแอ๋ม ซึ่งเป็นที่รักและมีฐานแฟนคลับเหนียวแน่น ล่าสุดนางเอกทั้งสองได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านช่องทางต่างๆ ซึ่งเป็นการสยบข่าวลือและความสงสัยที่ค้างคาใจแฟนๆ มานาน โดยรวมแล้วการออกมาแสดงท่าทีของ สุสายใย และอ๋อมแอ๋ม ได้ทำให้สถานการณ์เกี่ยวกับอนาคตของพวกเธอกับวง สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดย สุสายใย ได้ออกมาโพสต์ข้อความยืนยันว่าจะยังคงร่วมงานกับวงในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เสมอมาในขณะที่อ๋อมแอ๋ม ได้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆ โดยเผยว่าเธอจะยังคงสร้างความสุขให้กับทุกคนในฐานะนางเอกของวงต่อไป ซึ่งการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวถือเป็นการคลายความกังวลและสร้างความมั่นใจให้กับแฟนคลับและผู้ชมที่ติดตามผลงานของวง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ว่าจะยังคงได้เห็นการแสดงและความสามารถของนางเอกทั้งสองบนเวทีต่อไป มาฟังความคิดเห็นจากทุกคนในคอมเมนต์กันเถิด อาจมีอะไรที่เราคิดไม่ถึงก็ได้นะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า เปลี่ยนที่บ้างเถอะหาประสบการณ์หาสิ่งแวดล้อมใหม่ๆบ้าง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า สุสายใยจะไปได้ไงสามีเธอคนรับใช้บอสอยู่ล้านไปต่อกับสาวน้อยชัวร์ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เป็นไปตามวัฒนธรรมครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าขายอ้อรอดูแหววหนังพันล้าน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ผมชอบสุสายใย เป็นศิลปินที่มีคุณภาพดีมากถ้านางเอกสองคนนี้ไม่ไปไหน แต่ถ้าไปคงไม่ตามดู คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า คุณคิดดีหรือยังที่จะลง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า วงหนึ่งพอเดาออกแต่วงสองไม่รู้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไม่น่าใช่สุสายใยเพชรบ้านแพงอยู่ยาวๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง คอมเมนต์นี้กล่าวว่า เอาจริงเอาจริงก็เหมือนทุกคนละครับแค่เปลี่ยนที่ทำงานหรือทุกคนไม่เคยเปลี่ยน ส่วนสัญญาหมอลำทำกันจ่ายล้านเยอะไปครับ สุดท้ายแล้วแต่มุมมองครับที่ไหนจ่ายเยอะกว่าผมว่าศิลปินมีสิทธิ์ไปนะ ถ้าดีกว่าที่เดิม แต่ถ้าสลับดิวอ๋อมแอ๋มกับแต๋วบอสว่าไงอีอือ แสดงน้อยลง